Audio Jungle.
นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียนบ้านลำภาศ ผู้นำเสนอผลงาน นายณัฐวัฒน์ คำแหง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำภาศ ตำบลบ้านหมู่ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ความเป็นมาและความสำคัญ จุดมุ่งหมายสำคัญของการปฏิรูปการศึกษา คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เรียกว่า Quality Education ซึ่งหมายถึงการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข แนวทางในการปฏิรูปการศึกษาให้สำเร็จได้นั้น จะต้องเน้นปฏิรูปใน 4 ด้าน ได้แก่ด้านที่ 1 ปฏิรูปด้านสถานศึกษา 2. ปฏิรูปครู 3. ปฏิรูปหลักสูตรการเรียนการสอน และ 4. ปฏิรูประบบการบริหารจัดการศึกษา ซึ่งการที่จะปฏิรูปทั้ง 4 ด้านดังกล่าวได้นั้น ต้องอาศัยการบริหารจัดการศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ ตามหลักการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management ซึ่งเป็นการสร้างรากฐานและความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐานและสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง จากการศึกษาหลักการทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานวิชาการ ตามบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร กรอบการกระจายอำนาจ ตลอดจนแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอื่นๆ พบว่าการนิเทศเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพของครูผู้สอนในการปฏิบัติหน้าที่การสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจากการศึกษาวิเคราะห์ พบว่าโรงเรียนบ้านลำภาศมีจุดแข็งด้านบุคลากร กล่าวคือ โรงเรียนมีบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการ และนอกจากนั้นทางโรงเรียนยังมีบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจ และมีประสบการณ์ในกระบวนการนิเทศการเรียนการสอน โดยเป็นคณะกรรมการร่วมนิเทศการเรียนการสอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งจากจุดเด่นดังกล่าว โรงเรียนบ้านลำภาศจึงได้นำมาสร้างเป็นโมเดลการนิเทศภายใน ขยายเครือข่ายการพัฒนาไปยังครูผู้สอนอื่นๆ ตามกระบวนการนิเทศภายใน โดยยึดแนวทางของขั้นตอนการดำเนินงาน ตามหลักบริหารคุณภาพ PDCA โดยเชื่อว่าจะเป็นแนวทางในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดี จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ ครูจำนวน 10 คน นักเรียนโรงเรียนบ้านลำภาศจำนวน 121 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. บุคลากรในโรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 2. บุคลากรในโรงเรียนมีการช่วยเหลือและปรับปรุงการจัดกระบวนการเรียนการสอน ขอบเขตการดำเนินงาน เป้าหมายของการดำเนินการ 1. โรงเรียนบ้านลำภาศมีการนิเทศภายใน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของครูและผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ 2. โรงเรียนบ้านลำภาศมีการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู 3. โรงเรียนบ้านลำภาศมีการนิเทศภายใน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านลำภาศประจำปีการศึกษา 2564 4. โรงเรียนบ้านลำภาศมีการนิเทศภายใน เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูโรงเรียนบ้านลำภาศประจำปีการศึกษา 2564 ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาพัฒนารูปแบบการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียนบ้านลำภาศมาใช้ในการส่งเสริมครูและนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ ขอบเขตระยะเวลา ภาคเรียนที่ 1 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 โดยมีระยะเวลาตามตารางดังนี้ ตารางการนิเทศการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านลำภาศอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ตารางการนิเทศการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านลำภาศอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้พัฒนาคุณภาพการออกแบบการเรียนรู้ของครูผู้สอนโรงเรียนบ้านลำภาศ 2. ได้พัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูโรงเรียนบ้านลำภาศ 3. ได้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านลำภาศประจำปีการศึกษา 2564 และ 4. ได้ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูโรงเรียนบ้านลำภาศประจำปีการศึกษา 2564 กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศภายในครั้งนี้ ผู้รายงานได้ประยุกต์ขั้นตอนการนิเทศมาจากแนวคิดของแฮร์ริส ซึ่งมีด้วยกัน 6 ขั้นตอน โดยการดำเนินงานครั้งนี้ได้เพิ่มขั้นตอนการประเมินผล และการสะท้อนผลการดำเนินงาน และได้นำหลักการบริหารงาน PDCA ของดร.เดมมิง มาใช้เป็นแนวทางการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาควบคู่กับนวัตกรรม KNET Model ดังนี้ 1. ขั้นการวางแผน Plan 2. ขั้นการดำเนินงาน Do 3. ขั้นการตรวจสอบผลการดำเนินงาน Check 4. ขั้นการสะท้อนผล Act 5. K Knowledge Management การจัดการความรู้ 6. N Network การสร้างเครือข่าย 7. A Active ความกระตือรือร้นตื่นตัว และ 8 T Team การทำงานเป็นทีม ขั้นตอนการนำนวัตกรรมไปใช้ ขั้นเตรียมการ P 1. ศึกษานโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านลำภาศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการ 2. ศึกษาผลการดำเนินงานปีที่ผ่านมา 3. ศึกษาบริบทและความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการ แต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน 4. จัดทำโครงการ เสนอต่อฝ่ายบริหาร ขั้นดำเนินการ D 1. ประชุมคณะทำงานเพื่อชี้แจงโครงการและมอบหมายภาระงาน 2. ดำเนินงานตามโครงการ ขั้นนิเทศติดตามผล C ผู้บริหารและผู้บริหารโครงการ นิเทศการติดตามการดำเนินงาน และคอยอำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมของผู้เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามภาระที่โครงการกำหนด ขั้นสรุปและประเมินผล A 1. สรุปและประเมินโครงการ 2. จัดทำรายงานผลการดำเนินโครงการนำเสนอฝ่ายบริหารเพื่อจัดทำรายงานประจำปี ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ผู้รายงานได้สรุปผลและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ผลการพัฒนาคุณภาพการออกแบบการเรียนรู้ของครูผู้สอน จากการวิเคราะห์ผลการตรวจสอบคุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้ของครูทั้งโรงเรียน ที่ได้ทำการออกแบบก่อนนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยให้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคณะกรรมการนิเทศภายในเป็นผู้ตรวจสอบ พบว่าครูผู้สอนทุกคนสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพเหมาะสมตามเกณฑ์ 2. ผลการพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู โรงเรียนบ้านลำภาศ ในการศึกษาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครู ใช้วิธีการสังเกตการสอนโดยคณะกรรมการนิเทศภายใน ซึ่งครูแต่ละคนจะได้รับการนิเทศการสอน2ครั้งตลอดปีการศึกษา แล้วนำผลที่ได้มาหาค่าเฉลี่ย แล้วเทียบกับเกณฑ์คุณภาพที่กำหนดไว้ ซึ่งจากการดำเนินงานพบว่าคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ในภาพรวมของโรงเรียน มีคุณภาพเหมาะสมอยู่ในระดับดีเยี่ยม ดังตารางแบบสรุปผลการนิเทศของครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านลำภาศ ประจำปีการศึกษา 2564 3. ผลการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 ข้อมูล หลักฐาน เอกสารเชิงประจักษ์ ที่สนับสนุนผลการประเมินตนเอง การศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้ง 8 กลุ่มสาระ ใช้วิธีการเปรียบเทียบผลความก้าวหน้า ระหว่างปีการศึกษา 2563 กับปีการศึกษา 2564 พบว่าทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีผลความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น โดยมีผลความก้าวหน้าเฉลี่ยรวมร้อยละ 9.15 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมาย แผนการพัฒนาคุณภาพเพื่อยกระดับให้สูงขึ้น จุดเด่น 1. นักเรียนมีอัตลักษณ์ที่ดีตามสถานศึกษากำหนด คือการยิ้มไหว้ให้เกียรติกัน และค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด 2. นักเรียนเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. นักเรียนมีความสุภาพอ่อนน้อม มีมุทิตาจิต มีจิตอาสา 4. นักเรียนมีจิตสำนึก และร่วมมือร่วมใจจากการรักษาความสะอาด ทั้งห้องเรียนและนอกห้องเรียน จุดควรพัฒนา 1. นักเรียนยังต้องเร่งพัฒนาตนเองด้านการวิเคราะห์ การนำเสนอ การอภิปรายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเหมาะสม 2. ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนทางด้านทักษะอาชีพ เพื่อปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เพื่อสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง 3. การพัฒนาความสามารถในการคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ให้กับผู้เรียนอย่างจริงจัง 4. การพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียน ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูโรงเรียนบ้านลำภาศ จากการใช้แบบสอบถาม ถามนักเรียน เพื่อประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูทุกคน พบว่าในภาพรวมของครูทั้งโรงเรียน นักเรียนมีความพึงพอใจมาก ปัจจัยความสำเร็จ 1. ครูนิเทศ เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ เพียงพอทางด้านวิชาการ และที่สำคัญเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับจากบุคลากรส่วนใหญ่ของโรงเรียน 2. การนิเทศภายใน ยึดหลักการนิเทศแบบกัลยาณมิตร หรือเพื่อนช่วยเพื่อน จึงทำให้ครูในโรงเรียนเกิดความสบายใจในการเข้าร่วมโครงการ 3. ผู้บริหารโรงเรียนให้ความสำคัญในกระบวนการนิเทศภายใน และเข้ามามีบทบาทในการนิเทศอย่างจริงจัง ทำให้ครูในโรงเรียนเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญ 4. ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากบุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงทำให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างแท้จริง บทเรียนที่ได้รับ การนิเทศภายในด้วยบุคลากรภายในโรงเรียนเอง เป็นกระบวนการพัฒนาและการแก้ปัญหาตรงประเด็นมากที่สุด ทั้งนี้เพราะบุคลากรภายในจะมีความเข้าใจในบริบทของโรงเรียน และข้อจำกัดของเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ดังนั้น กระบวนการพัฒนาจึงสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โรงเรียนมีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ ซึ่งเป็นการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาที่เน้นโรงเรียนเป็นฐาน และสอดคล้องกับภารกิจการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง การเผยแพร่ผลงาน จากความสำเร็จของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านลำภาศได้มีการนำเสนอเผยแพร่ผลงานทั้งทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เอกสารทางวิชาการ รวมถึงการร่วมจัดนิทรรศการเผยแพร่ในโอกาสต่างๆ และนอกจากนั้นยังมีโรงเรียนต่างๆ ได้นำรูปแบบการนิเทศภายในที่ทางโรงเรียนบ้านลำภาศพัฒนาขึ้น ไปประยุกต์ใช้ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน ซึ่งถือว่ามีคุณค่าและส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในภาพรวมของชาติ บทสรุปการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านลำภาศได้ดำเนินงานด้านการสร้างความเข้มแข็งของระบบงานนิเทศภายใน งานประกันคุณภาพภายใน เพื่อรองรับการประเมินภายนอกอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยได้ดำเนินงานตามกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2564 ดังนี้ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานชาติ และมาตรฐานการศึกษาของต้นสังกัด สภาพบริบท ปัญหา ความต้องการ โดยเน้นการมีส่วนร่วม 2. การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 3. ปฏิบัติงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี 4. จัดให้มีการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และ 5. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง นำมาพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และส่งหน่วยงานต้นสังกัด